คือบ่หมานแท้มื้อนี้
มันเมื่อบ้านเมื่อเมืองมันนะบ่
เป็นจะได้วะ โตโต้ตาต้าบ่มาแล้วบ่หมานเลยบ่
คนก็แต่
หกพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายก็เลยบ่อยากให้ลูกมา
นี่มันหกเขามาใส่เบิ่งมันหกบ่อยากให้เขามานำเนาะ
มันหก ก็เลยโยกให้เพิ่นอยู่เฮือน
เตรียมหมดดีๆคู่เพิ่น
หมดหลายหมดแดงไผ่นั่นแหละ เฮือนท่า
มาใส่บุญรอดได้นี่นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่กายแม่น้องแพทย์มานำ เปลี่ยนจากสาวใบเปลี่ยนจากบ่าวเทิด มาอยู่น้ำแม่น้องแพทย์ป่านนี้ นี่เลยพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ข่อยให้รู้
ไปน้ำคนคนขยันมันก็อยู่น้ำก็ขยันนะ ไปนั่นบ่
ไปไปนี่ก็ล่ำลังอยู่เนี่ย
ขยันนี่เด้อ
เฮ้ยกูไง
งู งูโย พี่น้องเอ้ยโอเคทักทายสบายดีอีกคือเก่าพี่น้องในยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีแม่น้องแฟด
เริ่มเริ่มมาจื้อเวทเลย สบายดี
อย่าใช้เบ็ดนะ
เวทบ้านเวทเนาะ
เบ็ดได้จ้ะ
นี่หาอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
เริ่มบ่จื้อเลย
โอ้
อยู่บนรอด
โอ้
เราค่อยใส่ซองทอง
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เป็นไอพอน้องแฟดก็ได้เริ่มสิบ่สบายละซื้อยามากินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เริ่มบ่
แม่น
ฮะ บุญรอดการเล่นใส่ทัวอยู่
เอ้า คือหมานแท้น่ะ ป๊าดโหพี่น้องเอ้ย
นะบุญรอด จะเดือนดุดเลยใช่ไหม
จุบไปใช้น่ะ โอ้ย มันเพิ่นบ่นั่นก็ได้
มันอย่ามันนั่นเลย คือตายไปกี่เดือนมันใส่ได้เป็นพุดบ่
แม่นบ่
เนาะ ใส่ก็แต่สี่โมงกูเนาะ ประมาณจะดีได้บ่ เป็นหัวปวดนึกว่าดีเลย
ทันได้ถึกเด้
แม่นบ่
อือ กบใหญ่นี่มันบ่ค่อยถือคือกบน้อยได้
แม่งกบใหญ่มันสีบตอนเลิกๆปุ่นมันสิคอยกิน
ช่วงเช้ามันถือ
อยู่ก็ได้อยู่ไปที่
นี่พี่น้องเอ้ยเขาบ่
โอ้ท่านได้กินยัง
งาม ตึ๊บเป็นตึ๊บพี่น้องเอ้ยเขา
โอ้มันกินเนี่ยมันหลุดเนาะ
หลุดบ่
เอาหมูลงไปกิน
อืมตึกตะเวนอยู่สั่ง
แต่สิแม่มันมันยังบ่ได้รู้น่ะ
บ่ได้ถือจักดี้
มันมาพันนางเผาสิกินนี่
แม่นบ่
เอ้าเจ้าบ่ได้ยินบ่พุ่นไปเลย
โอ้
ต่อมๆลงให้หน้าพอ
เนี่ยพุ่นพี่น้องเอ้ยมาน้อยนะเต้นดองๆมานำ
บุญรอดเอ้ย
โอ้หมานนะพี่น้องเอ้ยดุขยันไปน้ำตลอดนะ
ใช่บ่แพ้
พุ่นนะพี่น้องเอ้ยผู้พื้นนะ
ค่อยว่าค่อยใส่
เต้นหลงๆไป พี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ นั่นไหนพากันลงเพชรบ่เนี่ย
ลงละ นี่ อ่านี่ จูเลื่อนต่ำมาเลยนี่ นี่พี่น้องตามหลัง ตามหลังตลอดยังไม่ได้ยักโตได้พี่น้องเลย
บ่มาเนาะ
เก็บเอาหอยนะมันมือต้มนี่พี่น้องเลย หอยมีนะ
เอาหอยมือต่ำ
หึ
หอยมือต่ำกิน
ตำใส่หมูหุ่งปะ
อืม
จิ้มหัวหอยตำ ตำสมตำยัง
มื้อนี่ก็ว่าใช้จะตำเองกินอยู่
กินได้
เจอคู่ได้ ใครซื้อมะนาวมาเม่น
เออมังนาวค่อยเอามาอยู่
แต่ว่าแต่ทีเดียว
ค่อยน้ำบรดนะถ้าแม่เราให้ มังนาวหมักใหญ่ๆ หาหกหมัก
นี่แค่หยานะ โอ้จันอาจจะถือเกี่ยวมานำ
ว้าย <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยให้กันเกี่ยวหญ้าตอนคืน
ถ้าพอแต่ผมมีเวลาเกี่ยวเนี่ย
ตั้งสิบ่ให้กันพักผ่อนมาก้านเบ็ดนี่ก็เมื่อยละ
เมื่อย
นี่สิมาเกี่ยวหญ้าตอนคืนอีกให้เวลาพักผ่อนแหน่
แต่ผู้ชายดูวิ่งบ่เมื่อยเลย แต่เมื่อยนั่นนะมันบ่ถึงหรอก
ย่างมาย่างมายังบ่ถึกเนาะดนน่ะได้ ยังบ่หมานจักโตอยู่
ลงลงกันไปข่อยเดี๋ยวสิเบิ่งพุ่นแล้ว
ปาดโต เป็นไดคือใส่ทางนี้บัดนี้
พุ่นไปเด้อ โอ้
จับจับบนรถ
พุ่นน่ะ
ของโต
มันยังบ่ทันมากำลังสิมากินเนาะ
อืม ทางบุญรอดจับ
อ้าย
เบิ่งชื่อๆทางน่ะ
มันอ่านบ่มันหกบ่มันจะบ่เห็น
เป็นไง
แค่มันหกเด้อข่อยเบิ่ง
มันหก
มันบ่เห็นเหงื่อเด้
ท่านถือ
มันยังหัวแรงอยู่เนาะ
แม่น
กบใหญ่มันรักอะไรกบใหญ่
แม่นบ่
เอาเอานี่นะทีเดียวจ้ะ มันบ่ถือ
หุ่นนี่เต้นดงๆพี่น้องเอ้ย
นี่แต่หวยได้มากินของข่อย
อ้ายพี่น้องเอ้ยยังบ่ถึกจักโตอยู่ คือบ่หมานแท้มื้อนี้
มันเมื่อบ้านเมื่อเมืองมันน่ะบ่
เป็นจะได้วะ โตโต้ตาต้าบ่มาแล้วบ่หมานเลยบ่
คนก็แต่กะ
หกพี่น้องเอ้ยหญ้าลายก็เลยบ่อยากให้ลูกมา
นี่มันหกเขามาใส่เบิ่งแล้วมันหกบ่อยากให้เขามานำเนาะ
มันหก ก็เลยโยกให้เพิ่นอยู่เฮือน
เตรียมหมดบ่อยู่พวกเพิ่น
หมดลายหมดแดงไผ่นั่นแหละ เฮือนท่า
มาใส่บุญรอดได้นี่นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่กายแม่น้องแพทย์มานำ เปลี่ยนจากสาวใบเปลี่ยนจากบ่อเทิด มาอยู่น้ำแม่น้องแพทย์ป่านนี้ นี่เลยพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ข่อยให้รู้
ไปน้ำคนคนขยันมันก็อยู่น้ำก็ขยันนะ ไปนั่นบ่
ไปไปนี่ก็ล่ำลังเลยเนี่ย
ขยันนี่เด้อ
เฮ้ยกุ้งใหญ่
งู งูโย
ตกใจ
ย่านงูพี่น้องเอ้ย
น่ะเฮ้ย งูเขาดูข่าวมาอยู่
ตกใจใจหายเพิ่นว่ะ งูบ่
งูดิ
ย่านงูพี่น้องเอ้ย
ข่อยคนที่นั่นใช่
คนขี้ย่านย่านงู มาแล้วพี่น้องเอ้ย คนแหงขี้ย่านครับ
กระปู ดูเลย
พ่องูมันแหงย่านกินนี่พี่น้องเอ้ย
ญาติได้ข่อย คน คนอ่อน
คน
เห็นอย่างนี้นึงก็ตกใจ
มักตกใจมักย่าน จนนั่นนะพี่น้องเอ้ย จนกลายเป็น โรคหัวใจจนนั่นล่ะ ความย่านความอันนั้นนะ
โอ้ยเราเป็นโรคหัวใจว่าเราแต่งย่านเนาะ
เทื่อย่านเอาจนเอาจนนั่นนะจนจนล่มจน จะเลิดไปเลยเห็นนะ ความย่าน บ่คือหมู่พี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าไปแต่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้เมียบ่คือหมู่ ต้องทำใจ โดนโดนอยู่เนาะเฮ้ย
ไป หึบ่ถึกเนาะมื้อนี้บ่มานปานใดพี่น้องเอ้ย
ที่ไม่ได้โตอยู่ใช่ข่อย
<laughs> บ่มานบ่มานแท้มื้อนี้เป็นจั่งใดเด้
ใส่ ใส่ใส่เบ็ดข่อยนะจ๊ะ
จักแล้วเจ้าของใช้มาถามหมู่บ่เห็นได
นี่อันนี้
นั่นเด้
ว้ายประมาณแท้แบบนี้ หากินประมาณนะหากินบ่คุ้มได้เฮ้ย
มาสองคนก็บ่ได้ฮอดผู้ละโตซ้ำ บ่ว่าบ่
ยังไม่ได้ก็ได้พุทธโต
ครบบ่เต้นไปได้ นี่ หมันแท้ๆนะพูพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น ปาดโต หายยังบ่รอด ไปละถือบ่
บ่ให้มันดูดเลย
โอ้ยดูดจับบ่ถือก็บ่ถือก็ว่าดูด
เห็นห้อยมัน
แม่นบ่ เดือนแจ้งมันบ่กินเม็ด
มันเดือนแจ้งมันบุกิน
ต้องแม่นตอนเช้าพุ่นเด้อมันสิถือเด้อ
ขอนเลิกมากผม
แม่นเดือนตกแล้วมันจังสิถือ
แม่น
เดือนแจ้งแฮง ยังบ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ยบ่มาแล้วมื้อนี้
บ่มานี่ หากินบ่มาเลย
หากินบ่มานแล้วบัดนี้ ไปนั่นอีกบ่
บ่ได้
ไปพี่เนาะเกี่ยวโป้ยังไกลเลย
ไกลบ่
ยังไกลแล้วมันบ่ถึกเด้คือไกลแล้วบัดนี้ <laughs> ถ้ามันถึกก็สิใกล้อยู่
มันบ่ถ้ามันถือคือว่าวัดไร่เฮ็ดกันดิ
แม่น
ถ้ามันบ่ถือก็คือว่ายิ่งหลาย
ยังไกลยังไกลว่าซั่นแหละ เผาเมื่อเด้บ่ถึกละ ป๊าดโตบ่มานแฮงมื้อนี้ มาแต่ขี้เดือน
ใครจะขี่กระเดือน
รอบหน้ามาก็บุญรอดสอง สองโต สอง
หมอมาคือกันนั่นแหละมากันหมอมา เอ้าเอาไปใส่บนมัน
บ่มี
แต่ว่าเขาใส่ใส่แล้ว ใส่ยี่สิบ
มันถืออีกบ่
โมกูถือเลย
เป็นแต่ขี้จะเดือน
แม่น หัวลมหมอกแห้งแล้วได้ใส่เบ็ดน่ะ
เป็นได
มันบ่ถือ
มันบ่มานบ่
มันไม่นอนบ่หมาน มันบ่ถือแล้วแหละ
เป็นได นั่นแหละมันบ่มาน
มันกบมันก็รักเด้
ยัง ถือบ่
เฮ้ย
ใช่
โอ้ยมาเด้อขอนเลย
ถือเฉย
ถือเลย
โอ้
ขอนเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ของข่อยให้ตัวนี้
เออเอาเจ้าเอาก่อน
ให้ข่อยซะตัวนี้
<laughs> พี่น้องเอ้ยถือตัวหนึง
ถือตัวนึง
ป้าเบ็ดจนสิชุดเนาะ
เบ็ดจนสิเบิด
จนสุดผูกเกี่ยวไว้ฮะแม่นหมด
เพราะคนบ่ออนนอนย่อข่อยก็
ในตัวหนึงในตัวเดียว
ไอ้ตัวนึงวันนี้แต่ว่าให้ได้คนละตัว
เบ็ดร้อยหนึ่งนะ ร้อยหนึ่งก็ใส่บ่หมดพี่น้องเหลือประมาณสิบปลายคันหรือว่าใส่อยู่แปดสิบปลาย ป้าดต่อแปดสิบคันแปดสิบดัง ถึกตัวเดียว
มาได้ฮะ
โพดโพหมักโมหมักแตง
นี่หมุนได้นะ มาได้ฮะ
ผู้ปานไหนแล้วใครวะ เท่านั้นบ่
บ่ไปเจ้าคุณ เห็ดบอนไซก็งงเลยดิ
แม่น
สลับซับซ้อนมัน เจ๊มันหาบอนไซเนาะ
มันมันมันบ่มีบัญชีเนาะ
อ่ะดูเลย อะไรเนี่ย
บ่ถูกพี่น้องเอ้ยผู้ เก็บเอาหอยนี่เป็นหยังผู้ผู้กระโปดดูหอยนะ
เป็นยังหวยเอามือแล้วก็ ต้ม จิ้มใส่ตำใส่หยัง สุดยอดได้นี่
แม่นบ่
คันสุดท้ายได้พอแฟ่ได้ มาก็มาโมมันก็มันจบแล้วมันนี่
บ่ถูกบ่ถูกพี่น้องเอ้ยบ่มานมันได้กบตัวเดียว ไปไปไปอึ๊บอู้เกือบเบ็ดเกาะหนักแข้ง
มืออื่นข่อยจะเอาจักหาตัวพ่อมึง
<laughs> ได้อยู่บ่น้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวลูกข่อยเอาไว้นะ
แม่น
พกทำมึงไง
ก็หกบ่ถูกก็บ่ถูกบ่มานอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดูดอะ
เบ็ดตัวเฮ้อหลุดละ
เนาะดูด้านหนูมีเนี่ย
จนสิเบิดพี่น้องเนาะ
เมื่อได้มันยังอีกสี่หาหลังกันเมื่อได้
ได้กบตัวตัวเดียวมื้อนี้บ่มานพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ป้าสมกับอัน เอฟ ซี เพิ่นอ่ามัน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 เพิ่นว่าเนาะ
แบบมัน
แม่นเพิ่นคอมเมนต์มาเด้เอาลงคลิปอ่าตอนใส่
มันประมาณใช่
แล้วบ่มานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้บ่ถึก
ตอนเช้าตอนเช้าจะเอาให้
บ่คือเพิ่นว่าเลย มาลุ้นตอนเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเช้าคือสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นมากู้กู้เบ็ด บ่ถึกพี่น้องเอ้ย
เอากู้ตั้งแต่พอแฝดให้ตีนให้ไปแค่
บ่ดอก
ข่อยมาแต่เตี้ย
จะมืดปานนั้น
ข่อยมาแต่เตี้ยก็จ้างบ่ได้ตีนครับ ข่อย
ไปสิกู้มืดแท้
ได้ก็ขี่เดือน มันบ่มันมันนั่นข่อยก็เปลี่ยนแล้วเนาะ
พุ่นน่ะคนก้านนะพู
มาเปลี่ยนก่อน
อืมแล้ว
ที่ไหนเขาก็บ่ได้มาเลย
แต่
หาเหยื่อแซ่บๆให้เพิ่นกินก่อน เหยื่อบ่แซ่บบ่
บ่ถึกมื้อนี้เนาะ ฝนสิตกบ่ คือมาได้เด้เจ้าใช้เบ็ดน่ะ
เอาข่อยเว้าอยู่ มันก็จะเรียก
สิหำเบ็ดเจ้าอีกเด้อเด้ ไหนเบ็ดผู้ใดสิเบ็ดน้อยนี่นางก็หมกอยู่
เป็นหน่อยบ่
อืม
ไหนน่ะ
นี่น่ะเนี่ย
เจ้าคือเห็นบ่
เนี่ย คนดงเบ็ดเด้ เบ็ดคนเฮีย
เบ็ดป้าก็ยังเบ็ดเนาะ
เบ็ดเฮียพี่น้องเนาะ
แต่ว่าคือมีอีกหลังหนึ่งไปใช่
นี่สาย นี่บ่
มีอีกหลังหนึ่งค่ะวะ มีนะหลังสุดท้าย
พูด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  พุ่นน่ะรุ่นขั้นเดียวนั่นเดี๋ยวนี้นะ ถึกก็แม่นถึกบ่ถึกก็แม่นบ่ถึกบาดนี้หมดพี่น้องเอ้ย
อันนี้
เฮ้บ
แทนแทน
นี่
เบิด
ไม่มีหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
จบบริบูรณ์
อ่าได้กบตัวเดียวพี่น้องบ่มานมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
อ้ายบ่มา
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้จบลงก่อนแล้วแล้วบาดนี้
หมดเบิดกำลังใจเลยผู้คนกันเนาะ
<laughs>
บ่ได้ลุ้นหยังเลย
ประมาณพี่น้องมื้อนี้
เอาลุ้นต่อไปมื้อหน้าวันหน้าวันหน้า
มื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าสิถ่ายคลิปบรรยากาศใหม่อีกพี่น้องเนาะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแบบลายแบบลาย
ถูกไหม
ไปแล้วพู ได้ยินแต่เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบ่เนาะ
ลายแบบลายอันนั้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งแต่แบบเก่าเลยย่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบื่อ ถ่ายแบบกลางค่ำกลางคืนกันกบกันปูกันนี่ไปนำ โอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน
อ้าวสบายดี
จังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ สำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง